สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ สวยๆค่ะ ทันสมัย พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ บ้านหลังใหญ่ค่ะ กว้างมากๆเลยทีเดียว แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ และแค่นั้นไม่พอค่ะทุกท่าน ยังฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนให้อีกนะคะ บ้านพร้อมที่ดินขนาดเนื้อที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ ราคา สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้เป็นราคาต่ำกว่าประเมินนะคะ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องครัว และ สอง ที่จอดรถค่ะ อยู่บนทำเลทองค่ะ ใจกลางเมืองเลยนะคะทุกท่าน อยู่แถวโนนทัน อยู่ใกล้โรงพยาบาลขอนแก่น อยู่ใกล้บึงแก่นนคร อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้แฟรี่ แมคโคร โลตัส Big C นะคะ สนใจนัดชมบ้านกันได้ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดล่วงหน้านะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์หรือ add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินจังหวัดขอนแก่นแถมเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมอยู่ค่ะ สวยๆ กว้างๆนะคะ หลังนี้เลยค่ะทุกท่าน แอดมินแนะนำเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ